สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเกษตรแถวหน้าโดยกรมส่งเสริมการเกษตรวันนี้พาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมหมู่บ้านกล้วยไม้ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์เขาอยู่ที่นี่ครับตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีมีอะไรดีๆเดี๋ยวติดตามไปชมกันเลยครับ
สำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีได้ส่งเสริมโครงการหมู่บ้านกล้วยไม้ไทยที่หมู่เจ็ดตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีเพื่อให้มีการอนุรักษ์เชื่อมโยงการท่องเที่ยวสร้างเป็นรายได้เสริมให้กับชาวบ้านซึ่งมีความสนใจในการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้และได้มีการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์เหลืองจันทร์พันไม้ทำกิจกรรมอนุรักษ์และปลูกเลี้ยงกล้วยไม้พันธุ์พื้นเมืองเพื่อตกแต่งรอบๆบ้านเพื่อความสวยงามและนำกลับสู่ป่าสร้างจุดเรียนรู้และเป็นแหล่งจำหน่ายพันธุ์กล้วยไม้พื้นเมืองที่สวยงามจากการขยายพันธุ์ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ
เราก็เลยมีการส่งเสริมว่าให้เกษตรกรนี่มีการเพาะเลี้ยงเองขึ้นมาเพื่อไม่ต้องไปรบกวนป่านะครับกิ่งนั้นก้านนั้นไม่ออกดอกแล้วก็จะสร้างตะเกียงขึ้นมาเราก็เอาตะเกียงตรงนี้ไปเพาะไปขยายพันธุ์ต่อ เราได้งบจากกรมส่งเสริมการเกษตรเพื่อมาจัดตั้งมาส่งเสริมเป็นกลุ่มกล้วยไม้เพื่อจะให้กลุ่มตรงนี้ยั่งยืนเป็นแหล่งเรียนรู้กับนักท่องเที่ยวที่เขามาจากต่างจังหวัดมาเรียนรู้ว่าการผลิตกล้วยไม้ตรงนี้ต้องเลี้ยงยังไงต้องดูแลยังไงนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับขอขอบคุณมากครับ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับหมู่บ้านกล้วยไม้ไทยนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ที่นี่นอกจากจะเป็นจุดเรียนรู้ยังมีสินค้าพื้นเมืองจำหน่ายนะครับนอกจากจะมีกล้วยไม้ต่างๆแล้วยังมีพันไม้พื้นเมืองมาจำหน่ายและก็ไม่ต้องทำผิดกฎหมายด้วยอยู่ที่ตำบลฉมันอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีแค่นี้เองครับวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีครับ